สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมีรถครอบครัวยอดนิยมมาแนะนำพี่ๆกันอีกแล้วนะคะ คันนี้นะคะเป็นได้ทั้งรถอเนกประสงค์และเป็นรถครอบครัวนะคะ ใครได้คันนี้ไปนะคะ คุ้มค่าอย่างแน่นอนค่ะ เป็นปีใหม่ๆ ไมล์น้อยๆเลยนะคะสำหรับ Isuzu Mu-X สามจุดศูนย์ Elegant ขับเคลื่อนสองล้อคันนี้นะคะ เป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ไมล์เพียงแค่ สามหมื่นสองพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ในราคาพิเศษเพียง หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้เป็นโฉมปัจจุบันเลยนะคะ พี่ๆท่านใดเอาไปใช้นะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอนนะคะ ได้ส่วนลดจากมือหนึ่งถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ใครสนใจคันนี้ต้องรับชมคลิปนี้กันให้จบนะคะ ก่อนจะไปรับชมค่ะ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เดียเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ Isuzu Mu-X สามจุดศูนย์ Elegant คันนี้นะคะ มาด้วยกระจังหน้าสไตล์ใหม่เลยนะคะ เป็นแบบ รังผึ้งนะคะ แล้วก็มีเส้นโครเมียมรูปเขี้ยวนะคะ สองเส้นอยู่ตรงกลางเลยค่ะ โลโก้ Isuzu นี่ชัดเจนสวยๆอยู่ตรงกลางเลยนะคะ คันนี้นะคะได้มาเป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวไฟนี่ขาวๆใสๆเลยนะคะ สภาพใหม่ไม่มีความเหลือง ไม่มีรอยหินดีด ไม่มีรอยแตก ไม่มีรอยร้าวแต่ประการใดนะคะ คันนี้พร้อมใช้งานเลย ตัวไฟนี่สวยๆทั้งสองฝั่งเลยนะคะ มากันพร้อมใช้เลยค่ะ เรามาดูด้านล่างกันบ้างค่ะ ด้านล่างนะคะ ตรงกันชนนะคะ จะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าให้เรียบร้อยแล้วนะคะ และยังมีเซ็นเซอร์ให้ด้วยนะคะ ตัวไฟตัดหมอกของคันนี้นะคะ มาแบบสภาพขาวใสไร้รอยหินดีดเลยนะคะ พร้อมใช้งานเลยนะคะ ใครได้คันนี้ไปคุ้มค่าอย่างแน่นอนค่ะ สภาพใหม่มากๆเลยนะคะ ไม่อยากให้พี่ๆพลาดกันเลย เรามาดูตัวฝากระโปรงกันบ้างค่ะ ฝากระโปรงนะคะ ขาวๆใสๆไม่มีความเหลืองเลยนะคะ สันเหลี่ยมคมนี่อยู่กันครบสวยงามนะคะ พร้อมใช้เลยค่ะ สีมาเดิมๆค่ะ เราลองมาดูสีผิวด้านข้างของตัวรถกันบ้างค่ะ สีผิวด้านข้างนะคะ ขาวใสนะคะ ไม่มีความเหลืองแต่อย่างใดนะคะ พร้อมใช้งานเลยค่ะ รอยต่อเหนือซุ้มล้อนี่มากันแบบแนบสนิทระยะห่างเท่าๆกันเลยนะคะ ตัวล้อนะคะ ก็ได้เป็นตัวล้อแม็กที่เป็นชุดแต่งมาเรียบร้อยแล้วนะคะ จะเป็นตัวชุดแต่งสปอร์ตนะคะ มาพร้อมกับยาง All Terrain นะคะ เป็นยางที่แบบพร้อมใช้นะคะ ตัวร่องสะพานยางนี่อยู่กันครบกันลึกกันสวยนะคะ เอาไปใช้งานได้เลย แทบจะไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคะ ตัวแม็กนี่สวยๆใสๆไร้รอยครูดฟุตบาทเลยนะคะ สภาพพร้อมใช้เลยค่ะ ตัวแม็กจะได้เป็นแม็กสิบแปดนะคะ เรามาดูใต้ซุ้มล้อของคันนี้กันบ้างค่ะ ใต้ซุ้มล้อนะคะ โช้คคอยสปริงนะคะ หัวน็อตนี่อยู่กันแบบสภาพดีเดิมนะคะ พร้อมใช้ค่ะ สวยๆเลยนะคะ คันนี้ไม่มีความเหลืองไม่มีอะไรเลยค่ะ ดูบันไดด้านข้างบ้างค่ะ สภาพสวยนะคะ ไม่มีรอยแตก ไม่มีรอยร้าวนะคะ เป็นสภาพพร้อมใช้งานนะคะ คันนี้เป็นอีกคันที่ไม่อยากให้พี่ๆพลาดกันเลยค่ะ เรามาดูกระจกด้านข้างของตัวรถกันบ้างค่ะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวด้วยค่ะ สภาพไฟเลี้ยวนะคะ สวยใสไม่มีริ้วรอยนะคะ พร้อมใช้งานเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในใกล้ๆกันบ้างค่ะ ด้านในนะคะ เรามาเริ่มจากฝาด้านข้างกันก่อนนะคะ ฝาด้านข้างนะคะ จะเป็น ทูโทนนะคะ คุมโทนด้วยสีดำนะคะ แล้วก็จะมีสีน้ำตาลตัดอยู่ตรงกลางนะคะ พร้อมกับเป็นบุนุ่มนะคะ ส่วนตรงสีดำนะคะ จะเป็นพลาสติกขึ้นรูป เอ บี เอส นะคะ มาแบบสวยๆ ดูหรูหราเลยนะคะ พร้อมใช้งานเลยค่ะ คันนี้นะคะ ด้านข้างไม่มีรอยขีดขูดเลยนะคะ พร้อมใช้เลยค่ะ ลองดูตัวสภาพเบาะกันบ้างค่ะ เบาะนะคะ มาสภาพ เป็นเบาะหนังนะคะ สีสวยนะคะ สภาพนุ่มๆแน่นๆนะคะ ไม่มีรอยยุบตัวเลยนะคะ พร้อมใช้งานนะคะ ตัวคอนโซลก็เป็นสีดำสะอาดๆนะคะ แล้วก็จะมีสีแชมเปญโกลคาดนะคะ ดูหรูหรามากเลยนะคะ ตัวอุปกรณ์ทุกอย่างใช้งานได้ตามปกตินะคะ ลิ้นชักเปิดได้นะคะ เล่มทะเบียนอยู่ครบสมบูรณ์นะคะ ไม่มีการสูญหายนะคะ ที่วางแก้วนะ ใช้ได้ทุกอย่างนะคะ คันนี้จะมาพร้อมกับ แอร์แบ็กถึง แปด ใบด้วยนะคะ ใครได้ไปรับรองคุ้มค่าอย่างแน่นอนเลยค่ะ เรามาดูเม็ดอาร์คของคันนี้กันบ้างนะคะ เม็ดอาร์คนะคะ เรียงเส้นสวยๆเลยนะคะ เรียบๆนะคะ ไม่มีการสาดสี ไม่มีรอยขรุขระ ไม่มีรอยบุบรอยคดรอยงอนะคะ หัวน็อตนี่ใสๆเลยนะคะ ไม่มีรอยขยับทั้งด้านบนด้านล่างนะคะ สวยๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตรงที่นั่งผู้โดยสารกันบ้างค่ะ ที่นั่งผู้โดยสารนะคะ เริ่มจากทางด้านข้างก่อนนะคะ เป็นทูโทนนะคะ สีดำตัดด้วยสีน้ำตาลดูหรูหรานะคะ มีแชมเปญโกลคาดด้วยนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์นะคะ ไม่มีรอยขูดขีดค่ะ ตัวเบาะนี่มานุ่มๆแน่นๆนะคะ สภาพเบาะไม่มีการยุบตัวเลยนะคะ เป็นเบาะที่ได้ดูใหม่ๆ เหมือนไม่เคยใช้งานเลยนะคะ คันนี้ใครได้ไปนะคะ คุ้มค่าแน่นอนค่ะ ด้านหลังนะคะ มีทั้งช่องเสียบปลั๊ก เอ ซี มี ยู เอส บี อะไรให้ครบนะคะ พร้อมสับเลยนะคะ ใครเอาไปใช้คันนี้ก็คุ้มค่าอย่างแน่นอนนะคะ เรามาดูตรงฝ้ากันบ้างค่ะ ฝ้านะคะจะเป็นฝ้าสีเบจนะคะ มาแบบสะอาดสะอาดนะคะ แล้วก็มีรอยสักยันต์เล็กน้อยนะคะ เป็นรอยเจิมนะคะ ใครได้ไปใช้นะคะ ก็เหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองไปด้วยนะคะ เรามาดูตัวเม็ดอาร์คกันบ้างค่ะ เม็ดอาร์คนะคะ เรียงเส้นสวยๆเลยนะคะ พร้อมใช้งานนะคะ นี่นะคะ ไม่มีบุบ ไม่มีคด ไม่มีงอนะคะ ไม่มีการชนหนักทางด้านข้างอย่างแน่นอนนะคะ คันนี้มั่นใจได้เลยนะคะ คันนี้นะคะ กระจกทุกบานนะคะ เป็นของดั้งเดิมที่มาจากโรงงานเลยนะคะ มีโลโก้ Isuzu อยู่ชัดเจนนะคะ และตัวตัวกระจกนะคะ ก็ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นฟิล์มที่ เอ่อ เป็นฟิล์มสีดำนะคะ ก็แต่ว่ายังมองจากข้างในนี่เห็นชัดเจนอยู่นะคะ และกันร้อนได้ดีเยี่ยมด้วยค่ะ เรามาดูรอยต่อเหนือซุ้มล้อของคันนี้กันบ้างค่ะ มาแบบแนบสนิทระยะห่างเท่าๆกันเลยนะคะ ตัวแม็กนะคะ ยังสวยยังสมบูรณ์นะคะ เป็นสีดำนะคะ ดูสไตล์สปอร์ตนะคะ และยางคันนี้นะคะ จะได้เป็นยาง บี เอฟ Goodrich นะคะ มากันสวยๆเดิมๆเลยค่ะ พร้อมใช้งานเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสีผิวพรรณด้านหลังของตัวรถกันบ้างค่ะ สีผิวพรรณนะคะ ขาวๆเลยนะคะ ไม่มีความเหลืองแต่อย่างใดนะคะ สภาพพร้อมใช้เลย เริ่มจากด้านล่างกันนะคะ ตัวด้านล่างนะคะ ตัว ยางอะไหล่นี่ให้มากันครบแล้วนะคะ และมีปลอกท่อใส่ให้ด้วยนะคะ ด้านกันชนด้านล่างนะคะ ก็มาพร้อมกับกัน เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะคะ ตัวสัญญาณเซ็นเซอร์นะคะ ให้กันมารอบคันแล้วนะคะ จะด้านล่างด้านบนนะคะ ให้มากันครบนะคะ แล้วก็จะมีฝังไฟทับทิมมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ โลโก้ Isuzu คันนี้นะคะ อยู่ครบชัดเจนนะคะ ไม่มีรอยขึ้นสนิมนะคะ และไม่มีการหลุดการลอกการล่อนนะคะ สภาพเหมือนใหม่มากๆค่ะ ตัวไฟนะคะ ก็จะมีการรมดำนิดหน่อยนะคะ ทำให้ดูสปอร์ตโฉบเฉี่ยวขึ้นนะคะ สภาพไฟจะได้เป็นตัวไฟฮาโลเจนนะคะ มากันแบบสวยๆใสๆเลยนะคะ วาวๆ ไม่มีรอยแตก ไม่มีรอยร้าวแต่ประการใดเลยนะคะ พร้อมใช้งานเลยค่ะคันนี้ ส่วนสปอยเลอร์ของคันนี้นะคะ ก็จะได้มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามให้เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็จะมีเสาอากาศนะคะ เป็นแบบ shark fin นะคะ ด้านหลังคาข้างบนนะคะ มาแบบเกลี้ยงๆสะอาดใสๆเลยนะคะ ไม่มีคราบด่าง ไม่มีรอยวงนะคะ พร้อมใช้งานเลย เรามาเปิดดูด้านในกันบ้างค่ะ แค่แตะเบาๆนะคะ ก็เปิดได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะคุณผู้หญิงหรือเด็กนะคะ ก็สามารถเปิดคันนี้ได้อย่างสบายนะคะ ไม่มีความหนักเลยค่ะ แถวสามนะคะ ก็สามารถนั่งได้นะคะ มีแอร์แถวสามอะไรให้พร้อมเรียบร้อยนะคะ แต่ว่าถ้าอยากได้เป็นรถอเนกประสงค์นะคะ เราสามารถพับเบาะได้เลยนะคะ เราพับเบาะลงไปอย่างนี้เลยได้เลยนะคะ จะกลายเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ สามารถเพิ่มพื้นที่ในการวางของได้นะคะ ใครเอาไปใช้ขนของนะคะ ก็สามารถทำได้นะคะ เพราะว่าพื้นที่วางของค่อนข้างกว้างนะคะ เรามาดูอุปกรณ์กันบ้างค่ะ อุปกรณ์อะไหล่ประแจแม่แรงนี่มีมากันให้ครบนะคะ ยางอะไหล่ก็อยู่ใต้ฐานล้อนะคะ ให้มาครบสมบูรณ์แล้วค่ะ เรามาดูหัวน็อตกันนะคะ หัวน็อตนะคะ เดิมๆเลยนะคะ นี่นะคะ สวยๆเดิมๆนะคะ ร่องน้ำฝนนี่แบบเดิมนะคะ ไม่มีรอยขยับเลยนะคะ โช้คอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะคะ พร้อมใช้งานนะคะ ตัวยางนี่มาเหมือนเดิมเลยนะคะ สวยๆเลยนะคะ คันนี้ใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนค่ะ เวลาเราจะกดปิดนะคะ เราสามารถกดจากรีโมทก็ได้นะคะ หรือจะกดจากตรงนี้ก็ได้นะคะ นี่นะคะ สะดวกสบายมากเลยนะคะ ถือของเยอะๆก็สามารถปิดได้อย่างสบายเลยค่ะ เราลองมาดูสีผิวด้านข้างของตัวรถบ้างค่ะ สีผิวด้านข้างนะคะ ขาวๆใสๆเลยนะคะ ผิวพรรณนี่มากันแบบสวยๆ ไม่มีความเหลืองแม้แต่นิดเดียวเลยนะคะ พร้อมใช้งานค่ะ รอยต่อเหนือซุ้มล้อมาแบบแนบสนิทระยะห่างเท่าๆกันนะคะ สภาพของแม็กนะคะ ไม่มีรอยครูดฟุตบาทแต่อย่างใดนะคะ เป็นสีรมดำสวยๆเลยนะคะ ยางสภาพสวยเดิมนะคะ พร้อมใช้งานเลยค่ะ ชัดซีคันนี้นะคะ สวยสมบูรณ์นะคะ ไม่มีรอยตัด ไม่มีรอยต่อนะคะ พร้อมใช้เลยนะคะ นี่นะคะ สวยๆเดิมๆเลยค่ะ เรามาดูที่นั่งผู้โดยสารกันบ้างค่ะ ที่นั่งผู้โดยสารนะคะ เริ่มจากด้านข้างก่อนนะคะ มาแบบสะอาดเกลี้ยงๆเลยนะคะ ไม่มีรอยขูดขีดนะคะ พร้อมใช้งานนะคะ ตัวเบาะนี่มาสภาพสวยเดิมนะคะ นุ่มๆแน่นๆนะคะ พร้อมใช้งานนะคะ นี่นะคะ ไม่มีรอยขาด ไม่มีรอยยับรอยยุบตัวแต่อย่างใดนะคะ พร้อมใช้เลยค่ะ เรามาดูเม็ดอาร์คของคันนี้กันบ้างค่ะ เม็ดอาร์คนะคะ ไม่มีบุบ ไม่มีคด ไม่มีงอนะคะ มากันแบบเรียงเส้นสวยๆเลยนะคะ คันนี้ใครได้ไปก็คุ้มค่าอย่างแน่นอนนะคะ สครับเพจนี่ให้มากันครบสวยสมบูรณ์เรียบร้อยอยู่แล้วนะคะ เรามาดูบันไดด้านข้างกันบ้างค่ะ บันไดข้างนะคะ สวยสมบูรณ์ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ พร้อมใช้งานเลยนะคะ ลองดูที่นั่งฝั่งข้างคนขับกันบ้างค่ะ เริ่มจากฝาด้านข้างนะคะ สวยสมบูรณ์ไม่มีรอยขูดขีดรอยฉีกขาดนะคะ พร้อมใช้งานนะคะ ดูตัวพวงมาลัยค่ะ จะได้เป็นแบบสามก้านมัลติฟังก์ชันนะคะ สวยๆเลยนะคะ ใช้งานได้ทุกปุ่มนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงอะไรก็สามารถทำได้เลยค่ะ ตัวเบาะนะคะ มาสภาพสวยนะคะ นุ่มๆแน่นๆนะคะ ไม่มีรอยขาดรอยยุบตัวแต่อย่างใดนะคะ พร้อมใช้งานเลยค่ะ ตัวคอนโซลคันนี้ก็เป็นสะอาดเกลี้ยงๆเลยนะคะ ไม่มีรอยคราบกาวหรือรอยขูดขีดแต่อย่างใดนะคะ เดี๋ยวเราลองมาสตาร์ทกันดูบ้างค่ะ คันนี้นะคะจะได้เป็น Start Engine นะคะ นี่นะคะ แตะเบรกแล้วกดเบาๆนะคะ ก็สตาร์ทติดได้เลยนะคะ สักครู่นะคะ แตะเบาๆก็สตาร์ทติดง่ายๆเลยนะคะ สตาร์ทมาเสียงก็เดินกระหึ่มดีตามปกตินะคะ มาแบบเดินเรียบเดิน smooth นะคะ เรามาดูมาตรวัดของคันนี้กันบ้างค่ะ มาตรวัดนี่อ่านง่ายๆนะคะ ตัวเลขเป็นสีขาวเห็นชัดเจนนะคะ พี่ๆลองดูนะคะ บอกรายละเอียดทุกอย่างเลยนะคะ และบอกเลขไมล์ด้วยนะคะ อยู่ สามหมื่นสองพัน กิโลเมตรนะคะ คันนี้เป็นปีใหม่ไมล์น้อยนะคะ ใครได้ไปคุ้มค่าอย่างแน่นอนค่ะ เรามาดูตัวเครื่องเสียงกันบ้างนะคะ จะได้เป็นจอ Android แบบขนาดใหญ่แล้วนะคะ ติดตั้งดั้งเดิมมาจากโรงงานเลยนะคะ และคันนี้นะคะ กล้องหลังนะคะ เห็นได้ชัดมากเลยนะคะ มาด้วยความคมและแม่นยำนะคะ และยังมีเสียงของเซ็นเซอร์รอบคันให้อีกด้วยค่ะ คุ้มค่าอย่างแน่นอนนะคะ ได้ทั้งภาพได้ทั้งเสียงเลยนะคะ แอร์คันนี้ก็มากันแบบเย็นๆเลยนะคะ พร้อมใช้งานค่ะ ปุ่มทุกปุ่มใช้งานได้ตามปกตินะคะ ตัวเกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้แบบดูหรูหรานะคะ เป็นถุงหุ้มให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มี parking นะคะ มีเบรกโฮให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมใช้เลยค่ะ คันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูตรงเม็ดอาร์กันบ้างนะคะ ตัวเม็ดอาร์คคันนี้นะคะ แกะยากหน่อยนะคะ มันเป็นของใหม่ นี่นะคะ มาแบบสวยเดิมเรียงเส้นนะคะ ไม่มีบุบ ไม่มีคด ไม่มีงอนะคะ เป็นสภาพพร้อมใช้เลยนะคะ สติกเกอร์ไม่มีรอยแกะ รอยลอก รอยล่อนนะคะ หัวน็อตนี่ใสๆเลยนะคะ ไร้รอยไข ไร้รอยประแจนะคะ ไม่ว่าจะด้านบนหรือด้านล่างนะคะ ตัวเบาะสามารถปรับไฟฟ้าได้นะคะ แล้วก็จะมีสครับเพจให้นะคะ อยู่สภาพสมบูรณ์นะคะ พร้อมใช้งานเลยนะคะ คันนี้ได้ไปนะคะ คุ้มค่าอย่างแน่นอนนะคะ เรามาดูตัวกระจกด้านข้างกันบ้างนะคะ กระจกข้างคันนี้นะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูข้างในนะคะ เรามาดูด้านหน้ากันก่อนค่ะ Isuzu Mu-X คันนี้นะคะ จะเป็นเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ นะคะ จะได้เป็นเครื่องยนต์ ดี ดี ไอ นะคะ ตัวเครื่องยนต์นะคะ เดินได้เรียบเดินได้ smooth นะคะ สภาพในเครื่องยนต์นะคะ สะอาดสะอ้านนะคะ ไม่มีของเหลวไหลรั่วซึมเลยนะคะ สภาพมาสวยๆเดิมๆเลยนะคะ แบบใหม่มากๆเลยนะคะ ดูหัวน็อตแก้มนะคะ ใสๆเลยนะคะ ไร้รอยไขไร้รอยประแจนะคะ สภาพสวยเดิมนะคะ ตัวแผ่นเพจอะไรอยู่กันครบสมบูรณ์นะคะ คานหน้าหม้อน้ำนี่เป็นเส้นตรงๆเลยนะคะ ไม่มีบุบไม่มีคดไม่มีงอนะคะ สภาพพร้อมใช้งานเลยนะคะ ไม่มีการชนโครงสร้างหนักอย่างแน่นอนนะคะ ไมล์ที่ได้ยังน้อยอีกด้วยนะคะ หัวน็อตไฟก็ไม่มีรอยขยับนะคะ มากันเดิมๆค่ะ หัวน็อตนะคะ ใสๆไร้รอยไขประแจเลยนะคะ ไม่ว่าจะด้านบนหรือด้านล่างนะคะ รูกลมๆนี่อยู่กันครบสมบูรณ์นะคะ ซิลิโคนนี่ยังอยู่กันครบค่ะ ตัวหัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยขยับเลยนะคะ ใครได้คันนี้ไปนะคะ คุ้มค่าอย่างแน่นอนนะคะสำหรับ Isuzu Mu-X สามจุดศูนย์ Elegant ค่ะ เครื่องสองล้อคันนี้นะคะ พร้อมใช้งานเลยค่ะ เป็นรถยนต์ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ไมล์น้อยมากๆนะคะ อยู่ที่ สามหมื่นสองพัน กิโลเมตรนะคะ ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะคะ พี่ๆท่านใดเครดิตดีนะคะ สามารถฟรีดาวน์ผ่อนยาวๆได้ถึง แปดสิบสี่ งวดนะคะ ถ้าสนใจรูปภาพข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อเดียได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเบอร์โทรหรือ ไลน์ ไอ ดี นะคะ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า เก้า แปด เก้า เก้า หก หนึ่ง ค่ะ หากเดียรีวิวผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ